คนนี้ก่อนนะ
ไปคุณเยนก่อนนะคะคุณเยนจากสุรินทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณถนอมคุณ <coughs> จิมมี่ครับ
จ้า
ผม นายเยนเติมสุขครับ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับลุงเยน
74ครับ
74 ปีเลี้ยงไก่กี่ตัวเนี่ย
อืม
คือ <laughs> ผมขอพูดเยอะผม แบบว่าเป็นบ่อน้ำตาตื้นอย่างนี้นะเลยมันสั่นๆหน่อย
อืม อืมลุงจะถามว่าไงจะถามว่าไงครับ
ค่ะ
จากว่าอยากจะมีวิชาว่าเพาะไอ้กบอ่ะแล้วก็เพาะปลาลูกปลาน่ะจะเลี้ยงเป็นกระชังกระชังเพราะว่าผมทำที่ไว้เรียบร้อยตอน
ลุง
นั่นแหละทำหมดแล้วครับ
อืม อยากเสริมอาชีพนะคะอยากมีอาชีพพ่อ
อ๋อลุงอยากจะ
อยากเพาะ
หนอม
ครับ
พันกบพันปลาอย่างนี้เหรอ
ครับ ครับครับมีที่พร้อมไว้หมดแล้วน้ำก็มีอะไรเรียบร้อยก็บ้านผมอยู่ ห่างจากชลประทานอีกบ้านหลังหนึ่งผมก็ต่อ PVC มาเรียบร้อยแล้วเรียกผมจะมี
จังหวัดสุรินทร์นะ
จังหวัด
อาชีพ
อยู่อำเภออะไรครับเนี่ย
สุรินทร์ค่ะ
อยู่อำเภอเมืองสุรินทร์ครับ
อืมอำเภอเมืองสุรินทร์ค่ะ
เมืองสุรินทร์ ความตั้งใจอยากเลี้ยงอะไรทั้งกบทั้งปลาเลยเหรอ
ครับครับทั้งกบครับกบไงก็ถ้ามันโตมาจะได้ ทำอาหารขายครับไม่ต้องไปซื้อเขามาไม่ต้อง
อืม
อืม
ลงทุน
อืมเลี้ยงกินเองอย่าเพิ่งเลี้ยงขายนะเออเอาอย่างนี้ก่อนนะเลี้ยงงี้ก่อนนะ
ค่ะ
ครับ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 
ส่วนปลาปลาอยากเลี้ยงปลาอะไรครับปลา
ปลาดุกอุยครับปลาดุกอุย
ปลาดุกอุย
ปลาดุกอุย
ที่ลุงต้องการที่ถามมาเนี่ยเพื่อต้องการอะไรต้องการอะไรต้องการความรู้ต้องการพันธุ์ปลาพันธุ์กบหรือต้องการอะไร
คืออยากให้ กรมประมงเข้ามาดูก่อนว่าตรงนี้มันจะทำเป็นที่เลี้ยงเป็นกระชังกระชังสัก 4-5 กระชังแล้วก็พอมันโตแล้วก็เอาขึ้นไปไว้ทางโน้นอย่างนี้ได้ไหมครับ
แล้วแหล่งน้ำที่ว่านั้นเป็นแหล่งน้ำสาธารณะหรือบ่อน้ำเราเอง
บ่อน้ำเราเองครับ
กี่ไร่อะครับ
ไม่ มันเหมือนพระเจ้าอยู่หัวท่านสอนหรือว่าพอเพียงครับ
อ๋อกระชังเล็กๆ
แล้ว
อืม
เหรอ
ก็มี
ค่ะ
มันไอ้ป่ามันกว้างประมาณ15 เมตร แล้วยาวมาประมาณสัก80
อืม
เมตรนะครับนี่นะ
อืม
อืม
ครับแล้วก็ข้างบนนู่นก็มี
อยากจะเลี้ยง
ไอ้ที่เลี้ยงเป็ด
อืม
ไอ้นั่นก็มีที่เลี้ยงกบครับ
ครับ
พอพันกบมีพร้อมเรียบร้อยแล้วครับ
อืมแบบผสมผสานเลยนะ
ลุงมีพันกบแล้ว
ครับครับครับแต่ <laughs> มันทำให้ท้องอ่ะทำไงมันท้องได้
อ๋อคุณลุงอยากให้คำแนะนำอย่างนี้ไหมคะอยากให้
อ๋
แล้วมันออกลูก
เจ้าหน้าที่ลงไปแนะนำ
อ
ออกหลาน
อย่างนี้เหรอคะคุณลุง
เออ
ครับ
อ๋อคุณลุงมีพันธุ์
มีพันธุ์อยู่แล้วแต่มันไม่ออกกบใช่ไหมไม่ออกเป็นลูกใช่ไหม
มันไม่ออกลูกอืม
ครับ
มันไม่ใช่ฤดูฝนมันที่ลุงก็ต้องทำให้ฟ้ามันร้องเข้าไป
<laughs> ขอ
ทำแล้วครับ
ฟ้ามันร้อง
สังกะสี
ทำให้ฟ้ามันร้อง
มันไข่มามันเสียหมด
อ๋อจะขึ้นอยู่กับน้ำด้วยไหม
อ๋อไข่มันเสียใช่ไหม จริงๆต้องซื้อพันธุ์แหละลูกกบต้องซื้อพันธุ์ลูกกบ
อืมมาปล่อยเลยใช่ไหมพี่หนอมอืม
นะซื้อมาปล่อยเลยเราจะไม่ <laughs> เราจะไปเอากบมาตามท้องนาแล้วก็มาเลี้ยงเองมันก็
ไปเพาะเองจะค่อนข้างยากเนาะ
<laughs> มัน
ครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะสำเร็จไม่สำเร็จนะ
อืมคุณลุงอาจจะต้องซื้อพันธุ์ใช่ไหมแต่ขอได้ไหมคะพี่หนอม
เอ อ เอาเดี๋ยวเราส่งเรื่องให้กรมประมงนะให้รองบัญชาไปให้เจ้าหน้าที่ประมงไปให้คำแนะนำคุณลุงนะ
เออประสานให้
ครับแล้วอีกอันหนึ่งบอกว่าให้กรมอะไร พัฒนาอะไรแต่มาดูเลย ไอ้เรื่องความยากจนนะครับ อะไรที่ว่า
จะไปดู
หลังคาบ้านผมเนี่ยเขารื้อไปหมดเลยไอ้ที่ว่า เมียลงจากบ้านไปก็เอาหลังคาไปด้วยอย่างนี้นะ
อืม
ไม่มีอะไรทำ
ลมพัดบ้านชำรุดพังเหรอ
ไม่ฮะ เมียเขา พูดยังไงนะว่าเขาไป มีสามีใหม่แล้วก็หลังคาก็เอาไปด้วย
อ๋อภรรยา
เอาเขารื้อหลังคาไปด้วยครับ
ภรรยาเลิกแยกทางไปเอาหลังคาไปด้วยพี่หนอม
ครับครับครับ
ถอดหลังคาบ้านไปเลย
อ้าว
ครับ
สังกะสีถอดไป
นี่เลิกกับเมียเหรอลุงอ่ะ
เขาเลิกผมครับ
โอ้ย
เขาเลิกผมเขาไปอายุ74แล้วก็ยังเลิกอีก
เขาเลิกผมผมไม่อยากเลิก
เขาเลิกตั้งแต่อายุ60 67 68
อ๋อเขาเลิกไปหลายปีแล้วแล้วเอาไปออกจากบ้านไปก็เอาหลังคาบ้านไปด้วย
อื มค่ะ
ครับ
โอ้ย
อ้าวแล้วมันถอดไปได้ไงหลังคาบ้านลุงอ่ะมันเป็นเพิงหรือเป็นอะไรอ่ะลุง
ก็เป็น ไอ้ บ้านปูนชั้นเดียวนะครับ
สังกะสีไหมคะ อ๋อ
มันปูนชั้นเดียวแล้วตอนนี้แล้วบ้านมีหลังคาไหมตอนนั้น
ไม่มีน้ำท่วมเนี่ยแต่ที่ผมมันที่ตาบอดด้วยนี่ผมไปทำเรื่องไอ้ทางเข้าทางออกนู่น
เอา
มันยังไม่สำเร็จเลยนี่
โอ้เอาแล้วอยู่
อืม
น้ำมันท่วมเพราะน้ำ
ยังไงบ้านไม่มีหลังคาบ้านไม่มีหลังคาแล้วอยู่ยังไงอ่ะลุง
อ๋อมันมีบ้านหลัง มาอีกหลังหนึ่งที่ผมทำไว้อยู่ครับตอนที่ผมเกษียณจากการเป็นลูกจ้างนะ
อืม อื
อื
มแล้วมี
มค่ะ
ลูกจ้างเอกชน
ลูกไหมครับลุงเนี่ย
ไหนครับ
มีลูกไหม
มีแต่อยู่แต่ไกลอยู่กรุงเทพไม่เคยมาดูมาแลอะไรหรอก
เออแล้วอยู่คนเดียวเหรอครับ
อืมค่ะ
อยู่คนเดียว <coughs> กับน้องสาวคนละแม่นะต่างแม่นะก็ไม่มี
อืม อืมอืม
จ้า
ที่อยู่กันเข้ามาอยู่ด้วย
อืมก็ดูแลกันนะลุง
สุรินทร์อ้าวเดี๋ยวเราให้ทางเจ้าหน้าที่พมลงไปดูช่วยลุงก่อนนะเบื้องต้นนะลุงนะส่วนเรื่องการเลี้ยง
อืม
ครับ
กบเลี้ยงปลาอะไรเงี้ยเดี๋ยวประสานทางพมไอ้ทาง
อืม
ประมง
ค่ะ
จังหวัด
ครับ
สุรินทร์
ครับ
นะครับ
ครับ
อืม
ไปดูซิว่าจะช่วยลุงอะไรยังไงได้บ้างนะครับ
ส่งกำลังใจให้ลุงเยนนะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้กับ
คะ
ขอบ
คุณลุงนะลุงบอกบ่อน้ำตาตื้นพูดแล้วมันจะอื้นร้องอะนะครับ
ครับครับ
ค่ะเมืองสะเรนหรือว่าสุรินทร์นี่แหละค่ะ
นะฟังดูเลี้ยงไก่หลายตัวนะลุงนะ
เจริญเจริญ
สะเรนนะคะลุง
แล้วก็
เดี๋ยวว่างๆไปเที่ยวสุรินทร์
ครับผมก็ขอบคุณ คุณถนอมคุณ <laughs> จิมมี่เลยครับขอบคุณมากๆ
ค่
ครับ
เลยครับ
ะ
ครับลุงครับลุงนะเดี๋ยวเราช่วยประคับประคองนะลุงนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อื
สวัสดีค่ะอืม
มผู้เฒ่าผู้แก่